สวัสดีครับช่องทำมาหาแดกวันนี้เรียกกุ้งเว้ยกุ้ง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 เดี๋ยวไปเรียกกันหนึ่งกันนะกันเล็กเนาะโทษเนาะ
คือนี่ขึ้นเลยเราทุกคนได้นี่
เรียกกุ้งเว้ยพี่น้องเอ้ยเรียกกุ้ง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 วันนี้เรียกกุ้งโน่
เก่งดิ
เอาอะไรมาเกี่ยว
เอาหมอเอิ้นบังเอาหมอเอิ้นเอาน้องไอ้แว่ลูกนั่นไม่แว่เลยมา
คือคนนี้ร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำปลาน้ำเลยสุดยอดเลยนะนะ
เดี๋ยวก็เอาเอาไว้แล้วกี่เปล่า
แล้วตักที่เรามากๆแรงแล้วมันเรียกไม่นั่น ตักที่เดียวก็
หมดเลยไหมหมดเลยเยอะนะ
เอาเราโยนแต่ก็ไม่โดนละ
เอา
เออ
รับไป อ๋อทำไมได้เลยไหมนะนั่นเทไปนู่นเลย
ไม่ไม่ไม่เพิ่งกูเพิ่งเลือก
บาแบนขยับตัวน้ำมันเลย มันเจ็บมือเลยบาแบน
หมดเลยไหม
กุ้งเว้ยพี่น้องเว้ยเลือกกุ้งด้วยกัน
บังเอาหมอหน่อยนึง
ไม่
เอา
หมอดำมา
เฮ้ย เอามาทำ
หมอดำมา
วันวันทำไมยกแก้วนั้น
ฮะ
เฮ้ย ไปกัน
เขาก็มาตั้งไว้ตัวนี้ก็มันมีที่เลือกเลยเนาะ
บางเออไม่ได้นั่งไม่ได้นอน เอาหมดเลยไหมดิเทเรือก็เดินเรือกันเลย
เลือกไปเว้ย
เรืออะไรเรืออะไรนะ
อย่างออกข้างกุ้ง
ได้เลยนะ
เอาเลยไม่กุ้งไปด้วยปลาไปด้วย
นี่แหละ
โต๊ะโต๊ะไงดู
ได้เลยนะมัน
เอายกมาแล้ว
เยอะว่าไม่ยิงได้มาละ เดี๋ยวเอามันก็ยกก่อนนี่ อ๋อมีรักก็ยังเก่งๆนะนี่ยีแหลก ลังเผือก
ไม่ไม่มามาปลาออกด้วย
โอ้ยพระมาเปิดเลย
ฮะเลือกปลาด้วยเหรอ
อย่าได้ไปได้ไปดาว
เลือกปลาด้วยเหรอ
พระเจ้า
ไม่รู้นะที่เดียวว่าไม่เลือกอ่ะ
เออ
เลือกก็เลือก
แหมกูไม่รู้อ่ะ ว่ากูไปกินน้ำ
ตัวรับกระทืบเอาเลย
เดือดิเดือดิ
เอา
ตังไว้นี่ด้วยนะเวลาตัว
รอบแรกรอบแรก
เอาตายก่อนตายก่อนตายเสร็จป่าไปไวป่าแกล่าเหลือกเร็ว
มันตายไปเลยอ่ะ ตังไปตัง
แต่ไม่ได้การงาน
จุ่มเลยเนี่ย
โอ้
เออนี่จัดไปแล้วก็เราลาว
เล่เดียวเลยเลย
โอ้ไปไปยังเอาไป ทำไมไอ้นั่นนำไปด้วยว่าเนี่ยเทพแล้วว่า
รับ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  เราปลาเนาะเออกูอยากปลาโอเคแล้วกูมึงเลย
หมดเลยไหม
ปลาเลือกกุ้ง
โน้บ้าเอาไปไหนได้ไปก็เรา
แล้วแล้ว
มีมอสนี่ได้สักคนไอ้นั่นเลย
อืม
ไว้ไว้ได้เร็ว
คน คนไทยเลยมอส
ไว้ได้เร็ว ไว้ได้เร็ว
เอาได้เอาดูคนเด็ด
ไม่มัน
ไทยนี่
ไม่
ครับ
เวลาไหมแล้ว
ไม่ไม่
อันนี้แดด จะโบย
เลียน เลียนเอาวันดีดู เอ๊ะ เนี่ย
ได้เลยในนี้
อ่าปุ่มดำอ่ะ
อ่านี่เกลียงมานี่
อ่านั่นแหละแม่ไม่ไปเรียก
อ่า
เอามันเลยมา
กุ้งกุ้ง
เดี๋ยวเลยดู
ไปไหมนะ
ไม่ไหม
ลาดมาก
อะไรมา
ได้บ้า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 เป็นนะพอตอนเราก็เลย
ได้
บัดเพชรเคยลาดใจแรงมันก็ที่
วัดนั่นหวะ
เรื่อง
อ๋อเร็ว
อืม
จะปุ่งเรื่อง
ต้นตัว
เอาไปโยนแล้ว
อ่าก็มิ้นแต่เรื่องนี้
เอาไทยอ่ะก็เลย
กุ้งกุ้งกุ้งเรียกกุ้งเว้ยพี่น้องได้วาง ได้กุ้งขาวได้กุ้งขาว วางกุ้งขาวได้กุ้งนี่
กุ้งแล้วจะมาแดกว่ะ
เออ
เด็กเรียนแล้ว
ได้กุ้งได้กุ้ง
แล้วไงโจ้เลยว่านั่นผู้ใหญ่ดี
อ่า
ผู้ใหญ่ดีเรียงตามดูแต่ปลาไว้
เอฟซีเอฟซี
เออ
อยู่ที่ไหนที่ว่าผู้ขาวนี่ผู้ใหญ่ดี
รับเลยครับ ได้ไม่ต้องเตะนะ
ผู้ใหญ่ไปอยู่ไหน
ใหญ่
อ่า
สีมาแล้วผู้ใหญ่ ไปมา
หมอนี่ตอนเราไปถอด ต้มเตะสุดยอดเลย เห็นไหม
มานะ
เออ
มากันโเราต้องเดียว
ต่อต่างต้มเตะ
ถอดด้วยถอดถอดนะถอดได้แกงส้มมันก็แกงส้มแต่ว่าถอด
ยืนยืนวัดได้เลยนะ
นี่นี่
อร่อยหรอน้อง
เออ
ในในโดนก็ร้อยอันที่โดนก็เลยวันนั้นกว่าที่ฮักเลย วันที่แน่นอนเลย
นี่กล้องโผล่มาเลยแล้วตามแมวกับกุ้งเก้าเนี่ย
อยู่ว่า
โอ้โห
ดูอย่างนั้นกันนะ
ตาวัน
ตัวตรงนี้ยังยังมันตัวอันนี้ก็ยังอ่ะ
ใช่
มอโต โอ้ยดีแว่ดีแว่นะมั้ยสุดยอด อยู่แล้วเนี่ย ดีแว่
ทีนี้โดนทำแววแล้วทำแววไม่โดนเลย
เออตุกด่าอะไรก็ไม่แว่ก็เปิดด่าเนี่ยยืนไปเลยเปิดด่าเนี่ย
นี่ใกล้ลูกเป้งต้องเว้ยอะไรไหม
เออยืนไปเลยโยนเนี่ย
เออ
ยืนไป
แต่มันเอายัง
ไหนวะ
เอาเลยมาเลย
เตะ
ไป
ฮะ
ไหนเนี่ย
มาแล้วเนี่ยติดแค่ได้ไหม
ตัวไก่ไก่ไก่
ตัวได้อ่ะนะ
ฮะ
เราบอกตัวได้นะ
ครับ
เย็น เอง ได้จริงจังกัน
เฮ้ย ไม่ได้คิดจะได้เอาแล้ว ร้อนตายมาคิดเลยใจเองนะ เอออย่าอย่าอย่าของมึงไอ้นี่ อย่าลำใจ
ฮะ มาดูเวทนา
ก็จริงจัง
เออ เอาเลยว่าเรา เอ้ นี่เอาไว้เลย ยังก็ไม่เลือก
จริงจังเนี่ยคนก็ไม่ได้หุงข้าวละ
จริงจังไม่เปลือแต่ไม่เห็น
เอา ไม่จริงจังนี่ก็เจอแล้วนะตัวละ
อ๋อไปแล้วนะ
เอากินไปกินว่าจริงจังทุกที
อ๋อยิบอะไรนี่ได้ในนู้นก็แล้วเออเฮ้ย
อ่าเดิน
เอาได้แล้ว
นะ เรียกว่านี่ก็อย่างเอา นี่ก็นี่ก็ก็อย่าง
นอนอยู่เลยเลย
มาเนี่ย ฮะ โอ้ย
อ้าวแมว
มาวิ
เวลาล่านะมา
เร็วเร็วไปแล้วเอาเอาเอาตัว
จะมาเอง
เออไม่มากได้พอดีเบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับเราไปเรื่อย แต่แกงแต่กินแกงไก่จุลีอ่ะ
เอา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 ไทยเปล่าว่างไงตะเย็ดดิ
ไปเรามาเรา ต้องหา
เออเอาตั้งแน่เลย
ต้องยาวเลยว่า
เออกุ้งกุ้งกุ้ง
เอา ระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับงานที่ไม่ดู
เรียกตั้งกุ้งเรียกตั้งปลาพี่น้องเอ
โอเคไอ้ก็ทำการนี่เดี๋ยวอะไรต้องรับ
้ย
มันจังเลย
กุ้งตัวใหญ่ๆ
แดงเลย ฮะ แดงเลย
ไม่ว่าลานาว่าท่าตัวเลยบอก ลานา ท่าตัวเลย
กุ้งขาวโอ้นะ
อะไรนะไม่
ปลาเร็วกุ้งครับ
อะไร
มาเลย
อะไรอ่ะ
มาเลยมาเลย
อะไรอ่ะเดี๋ยวได้ปลาก็ไม่ได้เด็กคุณแล
เอ อมาถึง
้
ถึงไปนั่น
ว เอาแล้ว
เดี๋ยวกูโล่ตรงจังไงครับ
ไม่มันยุ่นเนี่ยมันเรียกปลาปลากระบอก
ว้าว
เออแต่บางกระบอกที่อายุน่ะ
พอแล้วครับพอแล้ว
นี่แหละ
อ๋อนี่ดูดู
ขอสวัสดีมาเพียงก่อนเท่านี้นะครับช่องทำมาหาแดกเลือกกุ้งวันนี้กุ้ง
รีบทำนะ ไงนี่แกงอะไรครับ